ชาววันนี้เราจะมาพูดถึงการสื่อสารของชาวอิตาเลียนกันนะคะทั้งวัจนภาษาแล้วก็อวัจนภาษาค่ะโดยเนี่ยเราจะแสดงให้เห็นว่าชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาใส่อารมณ์ใส่สีหน้าในการพูดยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ
ครับก็เรื่องต่อไปก็ระดับของภาษาของ ผู้สนทนานะครับก็คือคนอิตาลีจะ ให้ความสำคัญของคู่สนทนาด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราคุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่า คนที่เราไม่สนิทด้วยเราจะใช้ภาษาที่เป็นทางการนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเราจะเติมคำว่า lei ต่อท้ายประโยคครับเพื่อให้เกียรติคู่สนทนาครับ ยกตัวอย่างการทักทายเช่น Buongiorno signore come stai ก็เพื่อแปลประมาณว่าสวัสดีครับสบายดีไหมสวัสดีครับคุณสบายดีไหมเราคุยกับคนที่เราสนิทด้วยนะครับเราก็จะพูดประมาณว่า Ciao come stai tu โดย tu เติมท้ายก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่เราสนิทด้วยนะครับ
ส่วนในหัวข้อของผมนะครับก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับน้ำเสียงท่าทางแล้วก็การพูดแทรกของภาษาอิตาลีนะครับ ขั้นแรกก็คือจะพูดถึงเรื่องของการพูดแทรกก่อนก็คือการพูดแทรกของ คนอิตาลีเนี่ยจะเป็นการพูดแทรกที่เป็นในเชิงที่ดีนะครับก็คืออยากที่จะมีส่วนร่วมในการพูดคุย สมมติมีคนหนึ่งกำลังพูดคุยกันอยู่แล้วอีกคนหนึ่งอยากที่จะพูดแทรกขึ้นมาคนที่เขาจะพูดแทรกนะเขาก็จะพูดคำว่า Desetta ขึ้นมาเลย โอเคครับอันต่อไปก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับว่าความอร่อยหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็คือขั้นแรกเขาจะพูดขึ้นมาก่อนเลยครับว่าอร่อยถ้าสมมติอาหารนั้นถูกปากเขาอย่างเช่นเขาจะพูดว่า Delicioso แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการถามว่าอร่อยไหมจะเป็นพูดคำว่า Buono Buono แล้วก็ถ้าเป็นการพูดตรงข้ามของความอร่อยก็จะเป็นคำว่า non delicioso ซึ่ง กลับมาพูดถึงการ พูดแทรกของคนอิตาลีนะครับก็คือคนอิตาลีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไร้มารยาทนะครับแต่เป็นเพราะว่าเขากำลังสนุกกับการพูดคุยมากๆจนเขาไม่สามารถที่จะ เก็บอาการในการพูดคุยต่อได้
ชาวอิตาเลียนมีความแตกต่างในการสื่อสาร ในด้านการใช้ท่าทางและคำพูด และเวลาพูดออกมาก็จะมีทั้งน้ำเสียงท่าทางแล้วก็ ใบหน้าที่ ค่อนข้างที่จะแตกต่างชัดเจน โดยทั่วไปเนี่ยผู้ชายอิตาเลียนจะพูดด้วย ท่าทางที่ความมั่นใจ ใช้น้ำเสียง ในการพูด การลงเสียงที่ชัดเจนแล้ว Vetro ส่วนผู้หญิงอิตาเลียนจะให้ความสำคัญกับน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์มากกว่า โดยจะใช้น้ำเสียงขึ้นลง ต่ำแล้วก็สูงเนี่ยมากกว่าผู้ชาย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ คือในวัฒนธรรมอิตาเลียน การพูดระหว่างเพศ ต่างๆนั้นจะมีความอบอุ่นและเปิดเผย ครับการทักทายด้วยการจูบหอมแก้มทั้งสองข้างถือเป็นเรื่องปกติและไม่ใช่ ความหมายในเชิง ชู้สาวเสมอไป ครับใช้ในการเป็นความเป็นมิตรแล้วก็ความสนิท
ต่อไปคือหัวข้ออวัจนภาษานะครับคนอิตาลีนะครับมักจะใช้สีหน้าแล้วก็ท่าทางแทนภาษา แล้วก็แทบจะทั้งหมดของบทสนทนานะครับ จนมีคำพูดว่าถ้ามัดมือคนอิตาลีก็จะ พูดไม่ได้นะครับ ครับคนอิตาลีจะมีท่าทางเฉพาะในการพูดหลากหลายแบบมากครับผมเช่นท่าแรกนะครับคือมาเคไวนะครับผม มันจะทำท่าคือให้เอามือทั้ง5นะครับประกบกันครับแล้วก็เอาขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ ถ้ายิ่งความไวมากขึ้นก็จะแบบ โกรธมาก ต่อไปท่าที่2นะครับก็คือ Non mi interessa นะครับผมก็คือฉันไม่สนใจนะครับก็เลยทำท่าทางก็เอามือ ยกขึ้นมาเหนือระดับอกครับแล้วก็ปัด ทิ้งไปอย่างเงี้ยเหมือนแบบปัดทิ้งแล้วก็ทำหน้าแบบ อ๋อฉันไม่สนใจอะไรอย่างงี้ต่อไปท่าที่3คือท่า Vai via นะครับก็คือให้เอามือ2อันทำอย่างงี้แล้วก็ตบ ทำหน้าโมโหนะครับอย่างงี้ครับต่อไปท่าที่4ครับแบบว่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่าไม่รู้สิอะไรเงี้ยทำอย่างงี้ยักไหล่2ข้างไม่รู้สิ อะไรนะครับ ต่อไปท่าที่5นะครับก็คือ perfecto นะครับมันแปลว่าสมบูรณ์แบบนะครับก็ชูมือโอเคคล้ายของคนไทยแล้ว
สองสาม
นะครับอย่างงี้
ท่านี้นะครับหมายถึงถามว่าต้องการอะไรนะครับ บางครั้งก็ใช้กับการแสดงความรำคาญได้
ท่านี้นะครับแปลว่าไปให้พ้น
ท่านี้นะคะแปลว่าอร่อยมาก
Perfecto.
ท่าทางเหล่านี้นะครับก็แสดงให้ถึงความรู้สึกความจริงใจแล้วก็อารมณ์ของคนอิตาเลียนนะครับที่เขาไม่ได้พูดเฉยๆนะครับแต่เขามีท่าทางในการสื่อสาร ข้อความนั้นจริงๆนะครับผม ขอบคุณครับ